เรื่องเล่าระหว่างเดินทางเรื่องศาลาริมทาง หนึ่งศูนย์ห้า ของน้าติงคนเดินทาง ที่จะมาเล่าเรื่องราวลี้ลับเรื่องหลอนที่พบเจอจากรายการคุยตกมันไลฟ์ เรื่องแรกเลยดีกว่าเรื่องศาลาริมทาง หนึ่งศูนย์ห้า ครับ เป็น เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดมาประมาณ ห้าหก ปีก่อนนะครับ ห้าหก ปีก่อนผมเดินทางเพื่อที่จะไปหาเพื่อนครูดอยที่ อำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนเตรียมของไปแจกเด็กนั่นแหละเหมือนอย่างที่ผมเคยทำเป็นประจำทุกครั้งออกเดินทางจากจากบ้านที่กรุงเทพก็สายๆบ่ายๆจนถึงแม่สอดก็พบค่ำนะก็คือค่ำแล้วซึ่งครั้งนี้ผมวิ่งเส้นหนึ่งศูนย์ห้านะหนึ่งศูนย์ห้าที่ผมจะวิ่งก็คือเส้นที่วิ่งจากแม่สอดแม่ละมาดท่าสองยางนะฮะจนถึงสบเมยนะครับแม่เสลียงซึ่งบางครั้งผมก็จะวิ่งเส้นเถินลี้ไปออกทางดอยเต่าเข้าผ่านเชียงใหม่อะไรอย่างนี้ แต่หลายๆครั้งผมชอบชอบความสงบของเส้นทางหนึ่งศูนย์ห้าซึ่งสมัยก่อนเส้นหนึ่งศูนย์ห้าจะเป็นเส้นที่ เขาจะห้ามวิ่งเลยกลางคืนเพราะว่ามันจะเปลี่ยวและก็อันตรายหน่อยเพราะเส้นนี้จะเป็นเส้นที่ เหมือนเป็นเส้น วิ่งเลาะชายขอบนะฮะเป็น เลียบแม่น้ำเมยไปเรื่อยๆฮะแม่น้ำเมยคือแม่น้ำหนึ่งในสี่สายที่ไหลของเมืองไทยนะครับที่ไหลจากใต้ขึ้นเหนือซึ่งมีจุดกำเนิดจากพบพระ นะฮะไปจนสุดที่อำเภอสบเมยจังหวัด แม่ฮ่องสอนในครั้งนั้น ก็รู้สึกว่า ออกจากอำเภอแม่สอดก็พบค่ำละ ทานคงทานข้าวอะไรเสร็จก็ ออกเดินทางต่อ ผมเป็นคนที่ขับรถ คนเดียวนะขับรถมือเดียวขับรถกลางคืนก็จะชินกับมัน ก็รู้สึกว่าตัวเองไปได้ ก็จะขับไปเหนื่อยก็พักแต่ว่าเส้นหนึ่งศูนย์ห้าเป็นเส้นที่ไม่มีไม่มีปั๊มน้ำมันหรือว่าไม่มีเมืองใดๆทางนักถ้าออกจากแม่ละมาดไปแล้วนี่ก็ถือว่าเป็นกันดารไปเลยนะครับจนประมาณ สี่ห้า ทุ่มผมรู้สึกว่าตัวเองง่วงมาก ครั้งนั้นรู้สึกเลยว่ารู้สึกแปลกๆกับ ไม่ค่อยเป็นฮะผมจะไม่ค่อยเพลียในการขับรถเท่าไหร่แต่ครั้งนั้นรู้สึกว่าตัวเองง่วงมากจนรู้สึกว่า ไม่ไหวละ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะหาที่จอดนอนซึ่งก็มีแต่ความว่างเปล่าสองข้างทางก็วิ่งไปเรื่อยๆนะเพื่อที่จะมองหาจนรู้สึกว่าตัวเองไม่ไหว แสงไฟรถมันทำให้ผมไปเจอกับศาลาริมทางที่หนึ่ง ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออจอดตรงนี้ละกันเพราะว่ามันโล่งหน่อย มันโล่งหน่อยอ่ารถเราสามารถจอดลงไปหลบข้างทางได้พอผมจอดรถเสร็จผมก็จัดการ เอาอุปกรณ์การนอนซึ่งก็มีแค่ถุงนอนนั่นแหละ ไฟฉายซึ่งเป็นไฟคาดหัวไปนั่งที่ศาลาอยู่พักหนึ่งนั่งมองไปมองมาก็ นอนได้ศาลานั้นก็เป็นศาลาที่ไม่ได้เก่ามากนะ มันก็เป็นศาลารูปตัวยูที่มีเก้าอี้นั่งพนักพิงไม้รูปตัวยูที่ให้คนมานั่งรอรถนะครับซึ่งตอนแรกก็นอนแต่ก็ไม่หลับเกือบเที่ยงคืนกว่าผมก็ ลุกออกจากถุงนอนแล้วก็ ไปทำธุระส่วนตัวมา แล้วก็มา มาใส่อยู่ในถุงนอนแล้วก็นอนที่เก้าอี้นะเก้าอี้ ด้านหนึ่งโดยหันปลายเท้าไปที่รถเพื่อที่เราจะได้แบบชะโงกมองรถเราได้เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในถุงนอนอากาศคืนนั้นก็รู้สึกว่าหนาวเหมือนกันไฟคาดหัวก็เอามาคล้องไว้ที่คอแล้วก็ ลูดถุงนอนขึ้นมานอนผมเป็นคนที่นอนแล้ว ชอบพลิกชอบพลิกตัวชอบตะแคงผมก็เลยตัดสินใจตะแคงเพื่อเข้ากับพนักพิง แล้วก็นอนเหยียดยาวไปประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่า รู้สึกหนาวแล้วก็ปวดฉี่มากในตอนนั้นผมรู้สึกสะดุ้งตื่นขึ้นมาคำหาไฟฉายพอเอาไฟฉายมาคล้องหัวลุกขึ้นมานั่งแล้วก็ลูดถุงนอนลงมาไว้ที่เอวก็กล่าวว่าเออ เดี๋ยวจะ ไปฉี่หน่อยไปปัสสาวะจังหวะที่ผมลูด ลูดถุงนอนลงมา ไฟหัวที่ กดเปิด แวบแรกที่เห็น มันก็ทำให้ผมขนลุกเลยนะผมรู้สึกว่าเหมือนผมตาฝาดเพราะผมเพิ่งเพิ่งตื่น ผมก็เข้าใจว่าผมตาฝาด ผมก็ หันหลักหันหันหน้าไปหนีไปอีกข้างหนึ่งก่อนแล้วก็กดไฟซ้ำอีกครั้งหนึ่งมันก็จะสว่างขึ้นแล้วก็หันกลับมาอีกครั้งผมไม่ได้ตาฝาด พูดเลยผมยังขนลุกอยู่เลยนะครับตอนนั้นผมมั่นใจว่าผมไม่ได้ตาฝาดแน่ๆนะฮะ เพราะว่าไฟที่พอกดครั้งที่สองมันจะสว่างขึ้นบนหัวผมมันมองเห็นเงาที่เป็นรูปร่างชัดเจนผมเห็นผู้หญิงเห็นเด็ก นั่งอยู่สองสามคนอยู่ตรงข้ามกับผมที่ผมนอนอยู่ ซึ่งเขานั่งมองดูผมผมก็ปิดไฟเลย ปิดไฟเสร็จ ใจเนี่ยมันเต้นตุบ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 เลยนะ รู้สึกตัวเองแบบเหมือนแบบ ขนหัวลุกเลยนะฮะ จะทำอะไรไม่ถูกในตอนนั้น แล้วก็เปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งเปิดไปที่เดิมเลยมัน ไม่ได้เหมือนในหนังมันไม่ได้หายไปไหนเด็ก หญิง คนแก่ ยังนั่งอยู่ที่เดิมถึงมันจะเป็นเงาที่ไม่ได้เป็นรูปร่างที่ชัดเจนแต่รู้ว่าเป็นหน้าคนที่ชัดเจน และที่เพิ่มเติมก็คือมีเพิ่มมาด้วยจากสามคน หรือสามตนที่ผมเห็นครั้งแรกตอนนี้นั่งเรียงรายประมาณ ห้าหกคน อยู่ตรงศาลาริมทางซึ่งทุกคนก็มองมาที่ผมมองมาที่ผมอย่างนิ่งๆซึ่งผม ก็ไม่รู้จะทำยังไงฉี่ที่ผมปวดตอนนั้นนะผมบอกเลยว่า ผมหายปวดไปละ ผมลืมมันไปละผมตัดสินใจ ปิดไฟยกมือขึ้นหัว แล้วก็ ยกตัวเองขึ้นมาอยู่ในถุงนอนเหมือนเดิมแล้วก็รูดซิป นอนไปเหมือนเดิม หันหน้าเข้าหาพนักพิงหันหลังให้กับคนเหล่านั้น แต่ผมไม่หลับนะ ใจผมเต้นตลอดเวลาแต่ด้วยความเพลียของร่างกายมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่า ผมหลับมันนั้นไปผมได้ยินเสียงรถ วิ่งผ่านในตอนเช้าผมก็ตื่นขึ้นมาศาลา นั้นมีแค่ผมแค่คนเดียวอากาศตอนเช้าก็หนาวแต่ผมยังจำ ยังจำตอนนั้นได้ยังจำเมื่อคืนนี้ได้ว่าผมไม่ได้ฝัน ว่ามีคนนั่งมองผมอยู่ที่ศาลาริมทางแห่งนี้ ผมก็ยกมือขึ้นหัว ด้วยการที่เราเจอมันบ่อยผมก็ยกมือขึ้นหัวขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง แล้วก็ ล้างหน้าล้างตาแล้วก็ขับรถออกจากที่แห่งนั้นเพื่อมุ่งหน้าสู่ สบเมยต่อไปนะครับ และทันทีที่ผมเจอพระ ที่เดินบิณฑบาตอยู่ข้างทางผมลงไป ทำบุญเลยนะด้วยความที่เราก็ไม่ได้มีอะไรแต่เราก็ใส่เป็นปัจจัยแทนนึกถึงคนเหล่านั้น นึกถึงสิ่งที่เราได้เจอเมื่อคืน ก็ขอให้เขาได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศลที่เรานึกถึงนี้ก็แล้วกันนั่นเป็นความเชื่อแต่หลังจากนั้นผมก็ ขับรถต่อไปจนถึงสบเมยโดยที่ไม่ได้มีอะไรนะครับ อันนั้นก็คือเรื่องราวของศาลาริมทางที่สายหนึ่งศูนย์ห้า ซึ่งอยู่ในเขตของอำเภอท่าสองยาง
มันน่ากลัวเลยนะถ้าเป็นผมนะผมเจอแบบน้าติงเนี่ยผมว่าผม ผมไม่รู้จะทำไงเลยแต่ว่า
มันทำอะไรไม่ถูกหรอกครับแม้แต่ตัวผมเองไอ้ตอนผมนั่งเล่าเนี่ยมันมีสติ
เออทำอะไรไม่ถูกอ่ะ แล้ว อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ยเราทำอะไรไม่ถูกหรอกเราขนหัวลุกขนผมลุกทั้งตัว
คือขน คือใครที่แบบเหมือนคือผมเคยเจอเหมือนกันนะแบบครั้งๆแต่ว่าไม่ได้เจอแบบอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเราเห็นว่าอะไรเป็นอะไรเงี้ยแล้วเรามันจะเหมือนขนมันจะลุกจากตรงนี้นะคือน้าติงนะมันจะลุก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 ไปตรงนี้ก็เป็นเรื่องแรกนะครับเรื่องแรกศาลาริมทางหนึ่งศูนย์ห้า
ครับผม